เมื่อเดินมาได้หน่อยหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถเลยเป็นโบสถ์เลย นี่คณะชาวไทยกำลังสวดมนต์ที่โบสถ์นี้ มองไปทางนู้น เห็นเจดีย์ยอดทอง ตะลึงเลยของวัดไหนไม่รู้เนี่ยอยู่ข้างนอก เจดีย์ทองสวยมากเดี๋ยวดูให้ดีๆนะ
यही काम मेरे
มือไม่นิ่งเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่เอาสแตนเข้ามา
जाई थन
กุลเล่กุลเล่กุล
जो मेरा डिप खुदाई दिए हुए
อายุ
कि मैं मुकाई दी।
เห็นหรือยังเจดีย์ทอง
เราก็จะได้กราบ
ไม่รู้ของวัดไหน
คือลาสถานที่วัดเชตวันมหาวิหาร เนาะจากนั้นก็ ครูบาอาจารย์ที่อยากไปขึ้นกุฏิของพระพุทธเจ้า ได้ และก็พร้อมกันไปพบกันอยู่ที่รถเนาะ ถ้าออกตนญาติโยมเพิ่นไปไหว้กุฏิพระอรหันต์แต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ก็ให้พบกันอยู่อยู่รถเนาะ เอาแปดโมงครึ่งพบกันอยู่รถเด้อ